คุณแม่ตั้งครรภ์มีสัญญาณแบบนี้ที่บ่งบอกว่าอาจจะกำลังแท้งลูกก็ได้ คุณแม่รู้หรือยังคะว่าอาการแท้งลูกก็คือการที่คุณแม่คลอดก่อนอายุครรภ์ 28 สัปดาห์นะหรือว่าการคลอดก่อนกำหนดก็คือคลอดอายุครรภ์ก่อน 37 สัปดาห์ อันนี้เรียกว่าการคลอดก่อนกำหนด หรือว่าการแท้งลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งในช่วงไตรมาสแรกหรือว่าในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยโอกาสที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ จะเกิดการแท้งเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าในช่วงไตรมาสอื่นๆนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างที่เริ่มตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่จะต้องเฝ้าระวังดูแลตัวเองให้ดี โอกาสที่จะแท้งนะเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆนั่นเองค่ะ หากคุณแม่มีอาการเหล่านี้นะคะในช่วงท้องในช่วง 1-2 ไตรมาสแรกเนี่ยคุณแม่ จะต้องรีบไปโรงพยาบาล เพราะว่าอาจจะมีอาการแท้งหรืออาจจะคลอดก่อนกำหนดได้ หากเราไปช้า เพราะหากเราไปเร็วรีบไปรีบให้คุณหมอตรวจ คุณหมอวินิจฉัย คุณหมอรีบรักษาเนี่ยโอกาสที่จะเกิดภาวะการหยุดการแท้ง หรือภาวะหยุดการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยคุณหมอเนี่ยสามารถทำได้ หากคุณแม่ไปเร็วไปในช่วงที่ปากมดลูกยังไม่เปิดหรือเปิดเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ คุณหมอก็จะมียายับยั้งการคลอดยาไม่ให้แท้งลูกได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ จะต้องเฝ้าระวังดูแลตัวเองให้ดีนะว่ามีอาการแบบนี้นะเกิดขึ้นเราจะต้องรีบไปพบคุณหมอ เราจะต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ อาการที่คุณแม่ควรจะสังเกตคือ 1. อาการปวดปั้นท้องนะคะหรือว่าการหดรัดตัวของมดลูกนั่นเองค่ะ หากคุณแม่มีปั้นท้อง ท้องแข็งท้องปั้น ถี่ขึ้นแรงขึ้น นั่งพักนอนพักไม่ดีขึ้นไม่หายไป มีแต่จะปวดถี่ขึ้นมากขึ้น อันนี้คุณแม่รีบไปโรงพยาบาลเลยนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะทำให้มดลูกหดรัดตัวถี่ขึ้น โอกาสที่ปากมดลูกเปิด โอกาสทำให้คุณแม่แท้งเนี่ยเกิดได้ง่ายมากๆนะคะ ข้อที่2ค่ะ หากคุณแม่มีเลือดออกทางช่องคลอดนะ อาจจะมีการปวดท้องร่วมด้วยก็ได้ หรือไม่ปวดท้องร่วมด้วยก็ได้ ถ้ามีเลือดออกทางช่องคลอด รีบพบคุณหมอนะคะ รีบคุณหมออัลตราซาวด์รีบตรวจภายในนะคะ เผื่อที่จะยับยั้งไม่ให้แท้งหรือว่าไม่ให้คลอดก่อนกำหนดได้นั่นเองค่ะ อาการที่3นะคะก็คือ การที่คุณหมออัลตราซาวด์แล้วนะคะ พบว่า ถุงการตั้งครรภ์นะคะไม่สวย ปกติถุงการตั้งครรภ์นะคะ ก็จะค่อนข้างกลม หรือว่าเป็นรีรูปร่างจะสวยงามนะ แต่ถ้าหากคุณหมออัลตราซาวด์ดูแล้วนะ ถุงการตั้งครรภ์ไม่สวยลักษณะบูดๆเบี้ยวๆอันนี้อาจจะเป็นการแท้งที่จะตามมาก็ได้ ข้อที่4นะคะก็คือคุณหมออัลตราซาวด์แล้วนะคะไม่พบทารกอยู่ในถุงการตั้งครรภ์นะ อาจจะเอ๊ะประจำเดือนเราคลาดเคลื่อนไหมจำเดือนไม่แม่นไหมอายุครรภ์ยังน้อยอยู่ไหม ซึ่งตรงนี้คุณหมอจะไม่รีบตัดสินใจ ส่วนใหญ่คุณหมอจะนัดอัลตราซาวด์ซ้ำในช่วง 2 สัปดาห์ เพื่อยืนยันนะคะว่าในถุงการตั้งครรภ์นั้นน่ะมีทารกอยู่ในถุงการตั้งครรภ์ไหม หาก 2 สัปดาห์แล้วอัลตราซาวด์แล้วยังไม่พบทารกในถุงการตั้งครรภ์นั่นก็คืออาจจะเป็นการท้องลมหรือว่าเด็กอาจจะหลุดออกไปแล้วก็ได้นะคะ นี่คือเป็นสัญญาณว่าจะต้องสิ้นสุดการตั้งครรภ์และจะต้องแท้งแล้วนั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะก็คือเรื่องของน้ำหนักนะคะ คุณแม่ที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยบางคนก็แพ้ท้องไม่ว่ากันในช่วง 3 เดือนแรกหรือว่าไตรมาสแรกอยู่ในช่วงแพ้ท้องน้ำหนักอาจจะขึ้นเล็กน้อยหรือไม่ขึ้นก็ได้ แต่พอเริ่มหายแพ้ท้องแล้ว น้ำหนักเริ่มขึ้นละเดือนละ 1-2 กิโลแล้วจู่ๆนะคะน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น ระดับหน้าท้องก็ไม่เพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ให้สงสัยว่าเอ๊ะทารกมีการเสียชีวิตในครรภ์ไหมทารกอาจจะมีการแท้งเกิดขึ้นไหมให้คุณแม่ รีบมาโรงพยาบาลเพื่อที่จะคุณหมออัลตราซาวด์นะคะดูว่าทารกยังมี การเต้นของหัวใจอยู่ไหมนะคะแล้วก็ข้อที่6นะคะก็คือ คุณแม่ที่มีโรคประจำตัวเยอะมากมายนะคะร่วมกับการตั้งครรภ์นะแล้วอาจจะมีการติดเชื้อเกิดขึ้นอาจจะมีไข้เรื้อรังนะสัมพันธ์กับระดับหน้าท้องไม่เพิ่มขึ้นน้ำหนักของคุณแม่ก็ไม่เพิ่มขึ้นนะคะอันนี้อาจจะคุณแม่สิ้นสุดการตั้งครรภ์ได้ทารกอาจจะเสียชีวิตในครรภ์แล้วก็ได้ก็เป็นสัญญาณหรือเป็นสิ่งเตือนนะที่คุณแม่จะต้องเฝ้าระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีเพราะสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นสัญญาณที่อาจจะทำให้คุณแม่เกิดภาวะแท้งลูกได้นั่นเองค่ะ